ตัวไหนดีกับผมบ้างคะ คุณหมอกับคุณ PJ เต็มสิบให้เท่าไหร่เอ่ย Rosemary Oil
หมอให้ ห้า ค่ะ เนื่องจากเป็นตัวงานวิจัยใหม่นะคะ ว่ามีคุณสมบัติในการยับยั้งตัวฮอร์โมน ดี เอช ที ค่ะ
ผมให้ หก แล้วกันครับ เพราะว่ามันกินได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับสุขภาพครับ
minoxidil ชนิดรับประทาน
สำหรับหมอให้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ เนื่องจากเป็นตัวยานะคะ ที่ได้รับรองทางมาตรฐานระดับโลกเลย แล้วก็สามารถขยายตัวเส้นเลือด แล้วก็ทำให้ตัวเส้นผมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหนาขึ้นได้มากกว่าเดิมได้ค่ะ
ผมให้ หก แล้วกันครับ เพราะว่าสำหรับตัว minoxidil เนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถรับประทานได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยผู้ชายเองเนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดสภาวะที่มีขนขึ้นตามตัว ก็เลยให้ หก ดีกว่าครับ
ไบโอตินค่ะ
สำหรับหมอก็อาจจะดูว่าคนทั่วๆไปรู้สึกว่าจะเข้าถึงง่ายตัวไบโอตินนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วให้ สาม ก็พอค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติที่เห็นเรื่องผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นค่ะ
ผมให้ไม่ต่างกับคุณหมอเท่าไหร่ครับ ก็คือให้ สาม เท่ากัน เพราะว่าจริงๆมันเป็นสารที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็ไม่ได้อันตรายครับ แต่ว่าผลการรักษาหรือผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเจนแล้วก็ดีเท่าไหร่ครับ
แล้วตัว Saw Palmetto Extract นะคะ
ตัวนี้ค่ะหมอคิดว่าน่าจะได้พอๆกับตัว Rosemary Oil นะคะ เนื่องจากเป็นตัวจากงานวิจัยใหม่ยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที ได้นะคะ ก็ประมาณ ห้า เต็ม สิบ ค่ะ
ผมให้ หก แล้วกันครับ เนื่องจากว่ามันมีผลงานวิจัยออกมาว่ามันช่วยยับยั้ง ดี เอช ที นะครับ แล้วก็กินได้ทุกๆคนนะครับ แล้วก็มีวิจัยหนึ่งที่บอกว่ามีผลข้างเคียง อาจจะทำให้คลื่นไส้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครถ้าจะกินตัวนี้เนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
แล้วตัวสุดท้าย dutasteride อะค่ะ
แปลกเหมือนกันนะคะ จริงๆคำถามนี้ควรจะเป็น finasteride ที่ได้รับการแบบรับรองจากตัวมาตรฐานสากลโลกนะคะ
อืม
แต่ว่า dutasteride เนี่ยก็ยังดีกว่า finas นะคะ เนื่องจากยับยั้งตัว ดี เอช ที เนี่ยได้ถึง สอง ชนิดด้วยกันนะคะ มากกว่าตัว finas ที่ยับยั้งได้แค่ตัวชนิดเดียวของตัว ดี เอช ที ค่ะ ให้ประมาณ เก้า เต็ม สิบ ค่ะ
สำหรับผมนะครับให้ เก้า เท่ากับคุณหมอนะครับ เพราะว่าจากงานวิจัยเนี่ยดูแทสไลด์ดีกว่าฟีแนสไลด์นะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับคือในหลายๆประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ผ่านการรับรองจากอย.นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยหาซื้อไม่ได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ การใช้ยาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกแพร่หลายไปทั่วโลกนะครับ เท่ากับฟีแนสไลด์ที่มันใช้มานานกว่านะครับ แล้วคุณล่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่ ใครมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากรู้สารตัวไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อยากรู้เรื่องผมถามผมมาได้ครับ